เห็นใจแม่คนนี้เหลือเกิน
ทำไม
มีลูกชายแบบนี้ถึงขั้นต้องล็อกประตูห้องไว้เพราะลูกอ่ะทุบประตูซะดังเลยนะ
อืม
ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย
เออ
เดี๋ยวออกมาจะฆ่าให้หมดเลย
โอ
โอ้ย
้
ระวังนี้หน่อย กูไม่มีตังค์ ก่อนนี้หน่อย มึงไม่มีตังค์ไม่มีใครมีแล้ว ขอให้รอดเดียวขอรอดไปเร็ว
โอ้ยประตูจะพังแล้ว
ดูสิช่วงล่างของบานประตูจะเปิดออกมาเผยออกมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
แล้วอื้อหือ
และนี่คือสิ่งที่ทำกับแม่เหรอ
โอ้โฮทำไมทำแม่แบบนี้อะ
เออ
โอ้โหมาร์คครับมาร์คอายุยี่สิบสี่ปี
ค่ะ
ลูกของแม่กุ้งอายุสี่สิบเจ็ดปี
โอ้โฮ
ทำร้ายแม่ตัวเองอยู่แบบนี้ครับขู่จะเอาเงินไปเสพยาไปซื้อยาเสพแล้วก็เล่นการพนันด้วยพอแม่ไม่ให้ก็โดนแบบนี้เลย กับอีกคลิปหนึ่งเมื่อกี้นี่น่าจะได้เห็นกันแล้วคุณผู้ชมมาทุบประตูปัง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 เนี่ยขู่จะเอาเงินซะให้ได้แม่ก็ต้องอยู่อย่างหวาดผวาครับต้องติดกรอนประตูเพิ่มหลายชั้นกลัวลูกจะบุกเข้ามา ทำอย่างที่ลูกพูดก็คือจะฆ่าแม่
เออ
แม่เอาคลิปเป็นหลักฐานทั้งหมดเนี่ยร้องเรียนกับ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดครับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐขอความช่วยเหลือไปทางคุณเอกต่อมาตำรวจสภ.หนองปรือชลบุรีก็รับประสานและเข้าไปควบคุมตัวในมาร์คคนเป็นลูกเนี่ยถึงในห้องนอน นี่มาแล้วคุณผู้ชมฮะทีมงานสายไหมต้องรอดก็มาด้วย บุกเข้าไปตอนเจ้าตัวนอนอยู่เลยนะ ตื่นขึ้นมางงๆนิดนึงอ้างว่าไอ้พวกอุปกรณ์เสพยาที่เจอในห้องเขาเนี่ย เก็บไว้เฉยๆไม่ได้เสพผมเนี่ยเพิ่งไปบำบัดมา แล้วที่ผมไปทำร้ายแม่เนี่ยเพราะการป่วยทางจิตเวชนะรู้ตัวซะด้วยว่าป่วยจิตเวช
อืม
บอกได้เฉยเลยที่ผ่านมาผมขอโทษแม่ไปแล้ว ไม่คิดเลยแม่จะมาแจ้งตำรวจมาจับผมเนี่ยตอนนี้ผมไม่อยากกลับไปบำบัดยาอีกแล้ว แต่ขอให้ทุกคนเนี่ย ให้โอกาสผมหน่อยได้ไหมอะ
ผมไปมาแล้วผมเพิ่งกลับมาผมกินยาผมไปหาหมอมาผมก็เลิกแล้วให้โอกาสผมบ้างดิ
อืมยาอะไรที่เรากินนะที่ไปหา
ยาจิตเวชครับ
เราเลิกแล้วเหรอเลิกเลิกเลิกเมื่อไหร่เลิกนานยัง
เลิกแล้ววันหลายวันแล้วยาไม่ไม่เลิกแล้วผมไม่นอนอยู่บ้านหรอก
ไม่ได้อยู่ต่อหน้าแม่แล้วอยากขอโทษอะไรแม่น้อง
โอ้โหมันทำเป็นนักข่าวทำเป็นนี่เลยอะ
ใจเย็น
มันไม่ใช่การแสดงนี่ชีวิตจริง
อืมไม่คิดเหรอคะว่าที่แม่เรียกมาเพราะอยากช่วยเรา อยากจะขอโทษอยากจะไหว้ขอโทษแม่ไหม
ไม่เอาอะขอโทษ
โอ้ย
ไม่ขอโทษนะนะ
เออ
โอ้โห
ผมเลิกแล้ว
เออ นี่ไม่ใช่การแสดงนี่ชีวิตจริง
ผมเลิกแล้วชีวิตจริงโอ้โฮ่พา
นี
เออ
นักข่าวเพียบเลย
โอ้คำพูดเท่เหลือเกินแต่แม่สิ
เออ ฮะ
โทษแม่ไหม
แม่กุ้งครับเล่าทั้งน้ำตาว่าลูกแม่เนี่ยไม่ได้เรียนมาตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่แล้ว
อื
ไปติดยาตอนอายุ สิบเก้า แล้วตอนนี้มาร์คอายุ ยี่สิบสี่ นั่นคือ ห้า ปีอ่ะที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แม่เคยพามาร์คไปบำบัดเมื่อปลายปีที่แล้ว หกหก ออกมาก็หวนกลับไปเสพยาอีกแสดงว่ากระบวนการการบำบัดต้องมีปัญหาแล้วล่ะคุณผู้ชมทำไมผู้ป่วยหรือผู้บำบัดเนี่ยเข้าไปแล้วออกมายังยุ่งเกี่ยวกับยาอยู่ แล้ว สองสาม เดือนหลังมาเนี้ย ลูกแม่นี่หนักเลยนะเสพยาติดพนันออนไลน์มาทำร้ายแม่ขู่จะเอาเงินพอแม่ไม่ให้ลูกก็อาละวาดนอกจากนี้มาร์กเนี่ยไปงัดบ้านยายซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำไปขโมยตังยายอีก
โอ้
บางครั้งเนี่ยแย่งเงินจากมือยายไปก็มี
โอ้โฮ
ตำรวจตรวจปัสสาวะมาร์คครับก็ม่วงครับก็เลยโดนแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดนี่นี่
เนี่ย ๆ ๆดูสิ ไปลักตังค์ยาย คือจะเอามาซื้อยาอะเนาะ
ใช่ ส่วนหลักฐานจากคลิป วิดีโอที่ถ่ายไว้เนี่ยที่ทำร้ายแม่ตำรวจก็เตรียมจะดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีต่อไปครับ